มีนักอาชญาวิทยาท่านหนึ่งออกมาให้ความเห็น
ค่ะ
เป็นอดีตตำรวจ
อืม
เป็นอดีตตำรวจ
ค่ะ
วันนี้เป็นนักวิชาการ
อืม
รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูล ปัจจุบัน
ค่ะ
เป็นประธาน
เป็นประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและการบริหารยุติธรรมนะคะ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะต่อสายไปพูดคุยกับท่านนะคะ อืม
ดรกฤษณพงศ์นะ อดีตนายตำรวจท่านนี้ ออกมาฟันธง ฟังคำให้การของห้าคนที่รอดชีวิตบนเรือ
เออผ่านสื่อผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย
มีพิรุธ
ใช่ค่ะ มีประเด็นน่าสงสัยว่างั้นเถอะตั้งประเด็นน่าสงสัยไว้หลายประเด็นแล้วก็น่าจับตาทีเดียวค่ะ
ดรกฤษณพงศ์ชี้ว่าการตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ ฉี่ของแตงโม ถ้าอ้างว่ามีการไปฉี่ที่ท้ายเรือจริง
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นกุญแจไขปริศนาคดีแตงโมได้
อืม
อีกหนึ่งกุญแจนะกุญแจคงมีหลายดอก
ใช่
นี่เป็นอีกหนึ่งดอก
ค่ะนี่ก็เป็นดอกหนึ่งแหละที่จะไขปริศนาได้ เพราะฉะนั้นไปกันที่รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ ดรครับ เท่าที่ติดตามข่าวคราวคดีของแตงโมนะครับ อาจารย์มีความรู้สึกว่ามันมีพิรุธไหมฮะ สี่ห้าชีวิตที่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 รอดขึ้นขึ้นขึ้นฝั่งมาเนี่ยมี
คือ ครับ
อืม
พิรุธไหม
เท่าที่ดูเรื่องราวต่างๆแล้วก็ฟังจากคำบอกเล่าของบุคคลที่อยู่บนเรือก็มีคำถามอยู่หลายประการเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ก็เหมือนกันกับที่สังคมตั้งคำถามนะครับ
ครับ
ทั้งรวมทั้งกรณีการที่ไปนั่งปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ
อืมอืม
ในขณะที่เรือวิ่งแล้วก็ชุดที่สวมใส่ด้วยลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีคำถามอยู่เหมือนกันครับ
ครับครับเออมันก็มีคำถามอยู่หลายคำถาม มันก็มีพิรุธอยู่หลายจุดเลยนะครับเออจุดไหนที่เป็นพิรุธที่น่าสนใจที่สุดที่เป็นพิรุธที่ข้อใหญ่ที่สุดเลยครับอาจารย์
อืม
ผมว่าเราอาจจะไล่มาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับตอนหลังเกิดเหตุนะครับโดยหลักเนี่ยถ้ามีคนพลัดตกไปจากเรือโดยเฉพาะคนที่แบบเช่นเป็นเพื่อนคนใกล้ชิดรู้จักสนิท
ค่ะ
ครับ
กันเนี่ย
อืม
ต้องมีการพยายามติดตามหาต้องรอมีการให้การกับพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ อืมอืม
ค่ะ
อืม
เพื่อจะต้องตามหากันให้ได้ว่าตกลงตกไปจากเรือเนี่ยอยู่ที่ไหนยัง
อืม
อืม
มีชีวิตอยู่หรือไม่
อืม
ประการต่อมาคือถ้าตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยขอร้องอะไรก็ยินดีใช้ความร่วมมือทุกอย่างเช่นเรืออยู่ไหน
อืม
ขอมาตรวจสอบหน่อย
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญ
ครับ
ทุกอย่างร่องรอยจะปรากฏอยู่ในนั้นโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เช่นถ้ามีคราบไวน์หกหรือว่าจำนวนขวดไวน์ที่อยู่บนเรือหรือถ้ามีการปัสสาวะจริงอาจจะมีคราบปัสสาวะอยู่และสามารถจะไปสกัดหา
ครับ ครับ
ดี เอ็น เอ ได้
ครับ
ก็จะได้เป็นคำอธิบายหลายอย่างว่าตกลงสิ่งที่มีการให้พูดให้การมาเนี่ยเป็นความเป็นอย่างไรบ้างข้อเท็จจริงก็จะปรากฏมากขึ้น
ครับ ครับ
ประการต่อมาคือจากที่มีการติดตามคำให้สัมภาษณ์นะครับก็มีข้อสังเกตอยู่พอสมควรนะครับจากที่เคยประสบการณ์ทำงานเคยเป็นตำรวจฝ่ายปฏิบัติการมาก่อนด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับก็เรียกว่า
ครับ
มันมีพิรุธตลอดเรื่องนะฮะเริ่มตั้งแต่ช็อตแรกของเหตุการณ์หลังเกิดเหตุ ทั้งห้าคนหนีกลับบ้าน ไม่อยู่ช่วยไม่อยู่ให้ข้อมูลมันผิดวิสัยเพื่อนใช่ไหมครับอาจารย์
คือหลักหลักสากลนะครับเวลาเขาเรียน เรียนกันในโรงเรียนตำรวจ เขาบอกอะไรก็ตามเนี่ยที่แตกต่างจากความเป็นปกติ อันนั้นคือพิรุธ
อืม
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 ความเป็นปกติคือเช่นเรานั่งเรือไปกับเพื่อน
ห้า
อยู่ดีเพื่อนตกน้ำหายไปคนหนึ่งเนี่ย
ห้า
เราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องตามหาเพื่อนยังไม่ตกใจไม่ไม่ต้องตามหาเพื่อนให้เจอเลยล่ะ
ใช่
ถูกไหมครับเราเปรียบ
ใช่
ใช่ค่ะโดยหลัก
เทียบง่ายๆปกติ
ใช่ไม่ใช่หนีกลับบ้านอืม
โดยหลักทั่วไปปกติ อืม
ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่านี่ไงอะไรที่แตกต่างไปจากหลักปกติอันนั้นคือพิรุธ
อืม โอเค
เพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องไป
ครับ
ค้นหาต่อว่าแล้วพิรุธเนี่ยพิรุธเพราะอะไรเป็นไปตามนั้นจริงไหมจากข้อสังเกตครับ
ครับ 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 ดังนั้นก็ต้องไปควานหากันอีกทีว่าอะไรคือมูลเหตุจูงใจที่ทำให้ทั้งห้าคนหนีกลับบ้าน
เป็นข้อสังเกตก่อน
ไม่อยู่ให้ข้อมูลตำรวจไม่อยู่ตามหาเพื่อนประมาณนั้นอะไรคือมูลเหตุจูงใจถูกไหมฮะ
อืม อืม
ใช่ครับซึ่งก็ทราบว่าทั้งห้าท่านนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไปอยู่บ้างนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ ตำรวจเขาทำงานอย่างเงียบๆเขาเช็คข้อมูลทุกอย่างครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าในทางคดีก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ครับ
ครับ ครับครับอะไรอีกครับที่
อืม
เป็นพิรุธข้อใหญ่ๆอีกครับอาจารย์
ก็ที่เรามีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่ากรณี น้องแตงโมไปนั่งปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ
อืม
ในขณะที่เรือกำลังแล่นนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเมื่อวานผมดูฟังคำสัมภาษณ์อยู่นิดนึงนะครับที่บอกว่าในระหว่างที่น้องปัสสาวะแล้วเนี่ยแล้วตกน้ำ แล้วเรือเคลื่อนที่ปรากฏว่าน้องไปเกาะอยู่ข้างเรือ อันนี้ก็มีข้อสังเกตอยู่ว่าตกลงเรือจอดจุดนิ่งหรือเรือแล่น เพราะว่าถ้าเรือกำลังวิ่งอยู่เนี่ยนะครับ น้องไปปัสสาวะแล้วตกเนี่ยลองคิดถึงความเป็นจริงว่าเรือวิ่งไปแล้วแต่คนตกลงไปในน้ำ ไม่สามารถไปเกาะข้างเรือได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องแตงโมต้องว่ายตามเรือนะครับเพื่อจะไปเกาะข้างเรือถูกไหมครับเพราะว่าการปัสสาวะเป็นปัสสาวะท้ายเรือ
ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้สปีดโบ๊ทนะไม่ใช่เรือแจวอืมอืม
อืม
ครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีข้อคำถามว่าตกลงเรือจอดนิ่งแล้วปัสสาวะหรือเรือวิ่ง
กำลังวิ่งอยู่
หรือตกลงมีการปัสสาวะหรือไม่ซึ่งจากที่ลองดูข้อมูลก็มีข้อสังเกตอีกว่า เอ๊ะคุณแตงโมเป็นดารานะครับและบุคคลที่ไปด้วยเนี่ย
ฮะ
ก็มีผู้ชายที่ไม่คุ้นเคยไม่ได้สนิทไม่รู้จักอะไรด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ถึงแม้จะสนิทแต่ว่า น้องเป็นผู้หญิง
ครับ
การจะไปลักษณะนั้นเนี่ย แตกต่างจากความเป็นปกติแล้วล่ะครับ
โธ่
อืม
ในทางกลับกันเหมือนกันกับเรานะครับถ้าเป็นเราไม่คุ้นเคยกับคนเราจะปัสสาวะบนเรือเนี่ย
ใช่
เราก็ยังเราผมว่าเราเป็นผู้ชายเราก็ยังรู้สึกเหมือนกันนะครับ
ใช
อืม
อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากความเป็นปกติครับ
่ เท่ากับเพื่อนที่ให้ข้อมูลที่พูดดังนั้นนะครับพูดขัดแย้งในในตัวมันเองเรือกำลังแล่น แต่พอตกน้ำเนี่ยแตงโมมันจะเกาะข้างเรือได้ยังไงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะอืม
คือคิดโดยหลักแบบธรรมชาติทั่วๆไปใช่ไหมครับเพราะว่าเรือลักษณะการวิ่งจะวิ่งไปข้างหน้าโดยเฉพาะใช้ความเร็วเนี่ย
ใช่ ใช่
น่าจะเชิด แล้วถ้าเกิดตกไปบอกว่าปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกไปแล้วเนี่ย นั่นหมายความเรือไปแล้วแต่
มือจะไปคว้ามันยากอะถูกไหม
คนกำลังตกไปจุดนั้น
ไม่มีทางเลย
เพราะมันไปคนละทางไงเรือมันไปข้างหน้าไงตัวคนตกยังอยู่ตรง
ไม่มีทางเลย
อันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมครับเพราะว่า
ที่เดิม อืมใช่ค่ะ
ใช่
ความเร็ว ครับ
ใช่ใช่
อืม
อาจารย์เท่าที่ดู สามสี่คนที่เขา ไปกับแตงโมด้วยเนี่ยเขาออกรายการที่นั่นที่นี่เขาให้สัมภาษณ์ที่นั่นที่นี่ ในทางอาชญาวิทยาสังเกตภาษากาย ได้อะไรอย่างไรบ้างจับอะไรได้บ้างครับจากภาษากาย
ก็จริงๆแล้ว เวลาตำรวจเขาสืบสวนคดีนะครับ ถ้าจะให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ย เขาจะนั่งคุยกันตัวต่อตัวแบบนี้อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญมาบางส่วนนั่งสังเกตด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วเขาจะดูผิวหน้าสีหน้า แววตา
ครับ
ท่าทางการแสดงออก
ครับ
ภาษากายต่างๆพวกนี้
ครับ
อาจจะบ่งบอกได้บ้างว่าคนคนนี้พูดจริงหรือไม่จริงแต่แล้วก็ตามตามนะปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ทางการสืบสวนก็มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเครื่องจับเท็จ
ครับ
ที่มาช่วยในการจับความผิดปกติของคนที่มีการพูดว่าจริงหรือไม่จริงนะครับซึ่งเครื่องตรงนี้เขามีการใช้ในต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับ
อืม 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 ครับ ครับ
เขาพบว่ามีความแม่นยำสูงครับ
อ๋อแม่นยำสูงนะอืม
ครับ ครับ อาจารย์เห็นเห็นเห็นอาจารย์ชี้ประเด็นว่าการตรวจฉี่คราบฉี่ที่ท้ายเรือสมมติว่าฉี่จริง
ครับ
มันต้องมีคราบปรากฏอยู่การเอาคราบมาถอดรหัสดึง ดี เอ็น เอ ออกมาเนี่ย มันจะช่วยไขปริศนาคดีของแตงโมได้ ขยายความตรงนี้สักนิดสิครับอาจารย์
ครับคือขออนุญาตเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่า โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับสารคัดหลั่งจากร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็น เลือดน้ำลายนะครับปัสสาวะอุจจาระอะไรพวกนี้
ฮะ
โดยหลักก็สามารถจะสกัดเอา ดี เอ็น เอ ออกมาได้นะครับ
ครับ
ตามหลักนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มีการให้พยานให้การว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะอยู่ท้ายเรือแล้วปัสสาวะเสร็จแล้วแล้วก็ตกลงไปนะครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าน่าจะต้องมี คราบปัสสาวะเนี่ย ติดอยู่บ้างบริเวณท้ายเรือ
อืม
เปรียบเทียบนี้นะครับเหมือนกับเรา เปิดน้ำจากสายยาง
ครับ
เวลาเราปิดน้ำเนี่ย ก็จะต้องมีหยดน้ำตรงปากสายยางบ้างถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
การปัสสาวะของคนก็เช่นกัน นั่นหมายความว่าน่าจะมีหยดปัสสาวะอยู่บริเวณท้ายเรืออยู่เช่นกัน
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมองด้วยสายตาไม่เห็นแต่
ครับ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญนะสามารถที่จะ มีเครื่องมือไปหา
ครับ
ค้นสกัดออกมา
ครับ
และอาจถ้าเกิดมีปริมาณตามหลักการนะครับ
ครับ
ถ้าเพียงพอแล้วเนี่ยสามารถจะสกัด
อืม
ดี เอ็น เอ ได้ก็จะได้ยืนยันได้ว่าตกลงมีการปัสสาวะอยู่ท้ายเรือจริงหรือไม่
ค่ะ
ครับ
เรืออยู่ในน้ำแบบนี้การแบบอยู่ในน้ำช่วงระยะเวลาหนึ่งอะการที่มีแบบในการตรวจภายหลังจากตรงนี้มันยังมีโอกาสตรวจเจอไหมหรือน้ำอาจจะชะล้างไปหมดจนตรวจไม่เจอเลยหรือยังไงมันก็ต้องมีร่องรอยให้ตรวจได้บ้าง
อันนี้ต้องแล้วแต่ในแต่ละกรณีเลยครับแต่อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญก็พยายามจะต้องค้นหาให้ความจริงปรากฏมากที่สุดนะครับส่วนจะเจอหรือไม่เจอก็ต้องดูอีกเรื่องนึงนะครับ
อืม
โอเคโอเค
อ๋อ ต้องดูอีกที อืม
คือผมตั้งข้อสังเกตนะอาจารย์ ข้อเสนอของอาจารย์นี่น่าสนใจมากๆเลยมันมีคดีตัวอย่างในต่างประเทศเขาก็ประสบความสำเร็จจากการตรวจ ดี เอ็น เอ จากฉี่นี่แหละแต่คราวนี้กรณีของแตงโมเนี่ยเหตุมันเกิดกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาเรือไปล้างหรือเปล่า หรือไม่ เรือสปีดโบ๊ทเวลามันวิ่งเร็วๆเนี่ยท้ายเรือน้ำมันก็กระชอกมันก็กระเด็นกันขึ้นมา ที่น้ำที่กระเด็นขึ้นมานั้นมันจะชะล้างเอาคราบฉี่ไปหมดแล้วหรือเปล่าอาจารย์ ตรงนี้อาจารย์มองอย่างไรครับ
จริงเราก็สามารถที่จะ คือหลักคือผู้เชี่ยวชาญก็พยายามจะต้องใช้เทคนิควิธีการรูปแบบต่างๆเพื่อจะค้นหา หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับครับ
ดังนั้นการที่บอกว่าจะมีอาจจะมีน้ำขึ้นมาชะล้างอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปเรื่องลงไปเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ดูแต่ขออนุญาตยกตัวอย่างในคดีที่ที่คุณดนัยได้กล่าวมาที่อังกฤษนะครับ
ครับ ครับ
พอดีเคยมีกรณีชายคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาไปก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงที่อังกฤษนะเมื่อมาสามสิบปีไปก่อเหตุคดีข่มขืนเนี่ยสองราย
โอ้ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นเทคโนโลยีทางนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่ก้าวหน้าแต่ตำรวจเขาเก็บไว้ลักษณะแบบ cold case unit คือคดีที่มีการแช่แข็งไว้ตามตัวคนร้ายไปได้
ครับ
ผ่านมา ปี สองพันสิบแปด ข้อมูลจาก บี บี ซี ไทยนะครับ
ครับ
พบว่าชายคนนี้เนี่ยไปทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วโมโหก็เลยไปปัสสาวะใส่ต้นไม้ของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเลยแจ้งตำรวจตำรวจก็มาก็เลยมีการลงโทษตักเตือนปรับอะไรไปอะแต่สิ่งหนึ่งที่ตำรวจสงสัยไม่ขึ้นคือทำไมพฤติกรรมดูก้าวร้าว
ครับ ครับ
จึงนำปัสสาวะไปสกัดหา ดี เอ็น เอ
อ๋อ
ปรากฏว่าไปตรงกับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว
โอ้ครับ
สุดท้ายก็ศาลลงโทษตัดสินจำคุกชายคนนี้นะครับ
โอ้ครับเอ๊ะ
อืม
ตำรวจเอ๊ะ เขาไปเอะใจอะไรอย่างไรครับจึงตรวจ ดี เอ็น เอ จากฉี่ที่เข้าไปฉี่รดต้นไม้เออยังสงสัยอยู่
แล้วเก็บไว้ แล้วเก็บไว้
คือโดยหลักกันนะครับ อย่างเราทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีใครไปปัสสาวะใส่ต้นไม้เพื่อนบ้านถึงแม้จะทะเลาะกันถูกไหมครับ
อ๋อใช่
อาจ
ก็โดย
ใช่ใช่
จะโต้เถียงอะไรต่อว่ากัน
ปกติวิสัย
ครับ
ก็จบนะ
<chuckles>
แต่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกเนี่ยตำรวจก็สงสัยว่า อันนี้คือความไม่ปกติของคนทั่วๆไปไง
อืม
ลักษณะความก้าวร้าวอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
สันนิษฐานว่าชายคนนี้น่าจะเคยก่อเหตุอะไรมาไหมนะครับก็จึงนำปัสสาวะที่ต้นไม้ของเพื่อนบ้านเนี่ยไปสกัดหา
อืม อ๋อครับครับครับ ครับ
ดี เอ็น เอ
โอ้โหครับครับ
แล้วปรากฏว่าไปแมทชิ่งไปตรงกันกับคดีเมื่อเกิดขึ้นมาสามสิบปีที่แล้ว
โอ้สุดยอดเลยนะฮะต้องให้
อืม
ครับ
เครดิตตำรวจนายนั้นจริงๆนะฮะสุดยอดสัญชาตญาณดีมากเลยนะโอ
อืม
ครับ
เค เอาละครับเช่นกันเช่นกันก็ก็ก็มันจะชะล้างมันจะอะไรอย่างไรก็แล้วแต่มันก็น่าจะลองดูไปตรวจหาดูคราบฉี่ขึ้นมาถ้าจะเจอหรือไม่เจอก็เป็นเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ก็ต้องเก็บทุกหลักฐานอืม
คือต้องขออนุญาตเรียนตรงนี้นะครับว่า
ครับ
โดยหลักเนี่ยนะครับ คนเนี่ยใช้การอย่างไรก็ได้ วันนี้พูดความจริงพรุ่งนี้พูดไม่จริงกลับไปกลับมาวกกลับไปกลับมาก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ได้
แต่พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พวกนี้
ครับ
เปลี่ยนแปลงแก้ไขก็ไม่ได้เช่น
โอเค
อืม
การแชทสนทนาณช่วงวันเวลาเกิดเหตุเราไม่สามารถไปลบข้อมูลตรงนั้นได้ครับ
ครับ
ค่ะ
โอ
อันนี้คือหลักง่ายๆเลยนะครับ
โอเคเอาละครับ
อืม
กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลนะคะ เป็นผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและบริหารงานยุติธรรมมรังสิตค่ะ
ดราม่าแตงโมเอากันประมาณนี้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้มีอะไรที่คืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ จะหยิบฉวยมารายงานเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ประเด็นสงสัยเนี่ยต้องบอกเลยว่าบานเลยจริงๆเยอะนะคะ ก็รอตำรวจคลี่คลายและกันหัวใจสำคัญที่สุดคือทางวิทยาศาสตร์ที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ค่ะ